โอ้โห สวยจัดอะเพื่อนๆ โอ้โหไหลนอกล้วนๆนะ เออเฮ้อโอ้โหเต็มแผงอะ โอ้โหแล้วก็บวกกับ scatter อีกพี่ๆนี่แค่ล้างหน้ากระดานเท่านั้นนะลงไหมเอออะลงอีกเออเอาแบบนี้ดิ อือหือ สวยสุดๆนะคะ เออเอาดีกับตันสาวเขาลงไม่จบไม่สิ้นนะเพื่อนๆเหมยเหมยลี่เหมยลี่มาแล้วแม่
คำเตือน โปรดรับชมอย่างมีสติ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ถ้าอยากเพลิดเพลินก็เติมมาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่เหมือนเดิมนะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อติดตามชมสาระดีๆจากเหมยลี่จ้าวันนี้นะคะก็อยู่กับเราที่เดิมนะคะ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นะคะเพื่อนๆอ่ะ เหมยลิงก์แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะข้างล่างคลิปนะจ๊ะไปหาเล่นกันได้จ้ะ อ่ะของค่าย พี จี นะคะวันนี้เหมยลี่มีทุนมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น จ้ามาเลยค่ะขอล้างหน้าเกมนะคะตามสไตล์เดิมของเหมยลี่เลย bet ละสองร้อยนะคะเพื่อนๆอ่ะไปสิบหมุนจ้า อ่ะขอล้างหน้าเกมก่อนนะคะเปิดเทอร์โบไปเลยจ้ะ เอ้ยเฮ้ยวายมาสองว่ะ ไหลปะโอ้โห สวยอะอ้าวมาสามเลย เอ้ย โอ้โหแถม scatter อีกตัวหนึ่งโอ้โหบ้าบออะไรเนี่ย เอ้ย scatter ขอตัวหนึ่งได้ปะ อ่ะมาหน่อยขอวายก่อนละกัน เออโอ้โหสวยอะ สวยอะสวยจริงเพื่อนๆอ่ะขอ scatter นะคะตัวหนึ่งค่ะ โอ้โหไม่ลงอะ scatter ไม่ลงนะ อ่ะไปจ้ะ เอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย scatter ติดกันอะ อ่ะขอลงหน่อยเหอะสักตัวสักตัวเดียวเนี่ย เฮ้ย มา วันนี้นะคะเมยจะเล่นแบบไตเบ็ดนะเพื่อนๆโอ้มันลุ้นกันแบบ อือหือ อ่ะ อีกสักทีไหลไหมจะลงมาปะ scatter เนี่ย โอ้โหลงจนได้นะเพื่อนๆเอออ่ะไปไปลุ้นละกันแค่ล้างหน้าเกมนะเนี่ย ไปจ้า ค่าย พี จี นะคะเกม Cruise the Royale นะคะเพื่อนๆ ไปจ้ะ มาดูนะคะเขาจะจ่ายให้เราสักเท่าไหร่นะพี่ๆอ่ะขอห่วงยางหน่อยเออ วายมา มาค่ะ อ่ะหมุนฟรีบวกอีกหนึ่งก็มานะ เอออ่ะไปจ้ะ เอ้ยสวยอะดอกนี้สวยจริงอะ ขอแบบเกลี้ยงๆหน้ากระดานอีกสักทีได้ไหมเอ้ยมาจ้า เอออะพี่วายมาซ้ำมาซ้อนนะพี่พี่ เอออะมาจ้ะ แต่ขอตัวคูณหน่อยดิ โอ้โหไม่มีตัวคูณอะเอออะเก้าพันแล้วนะเออไป สะสมต่อจ้ะอีกเจ็ดหมุนค่ะเพื่อนๆจ๋า อือหือ เอ้ยตัวคูณมาหน่อย เอ้ยวายมาแล้วนะ กับตันสาวของเรานะเพื่อนๆไหลลื่นปืนลื่นปืนขนาดนี้นะคะช่องทางการเล่นเหมยรีบแปะไว้ให้แล้วใต้คลิปนะจ๊ะ เอออ่ะดอกสองมาแล้วสี่พันอ่ะไปต่อจ้ะ เอ้ยหมุนฟรีอีกบวกมาอีกหนึ่งเออสวย เอาดิ เออเฮ้ย อ่ะอีกสองหมุนนะคะเพื่อนๆจ๋า ไปค่ะ อ่ะจัดมาจ้าจะเหยียบสองหมื่นไหม เหลืออีกสองหมุนนะคะ เออเอามาค่ะ เอ้ยมาจ้า แค่ล้างหน้ากระดานนะเนี่ย อือหือสองหมื่นแล้วนะพี่พี่ โอ้ยเสียดายอ่ะตัวสุดท้ายไม่มีนะเพื่อนๆเออเฮ้ยจะแดมแจมว้าวขนาดนี้นะคะลิงก์ทางเข้าแปะให้แล้วไปหาเล่นกันจ้าไม่เล่นคือพลาดแล้วนะเพื่อนๆอ่ะไปค่ะ เออเฮ้ย กัปตันสาวลงอีกแล้วนะคะโอ้โหสี่ตัวเลยอะรอบนี้คือสี่ตัวเลยอะ โอ้โห สวยจัดอะเพื่อนๆ โอ้โหไหลนอกล้วนๆนะ เออเฮ้อโอ้โหเต็มแผงอะ โอ้โหแล้วก็บวกกับ scatter อีกพี่ๆนี่แค่ล้างหน้ากระดานเท่านั้นนะลงไหมเอออะลงอีกเออเอาแบบนี้ดิ อือหือ สวยสุดๆนะคะ เออเอาดีกับตันสาวเขาลงไม่จบไม่สิ้นนะเพื่อนๆอ่ะแค่หมุนเดียวก็ได้ไปแล้วหมื่นสองไหลนอกนะคะพี่ๆอ่ะบวกกับ scatter อีกอ่ะไปจ้า โอ้โหแตกกระจุยกระจายไปเลยอ่ะ กระจุยกระจายไปเลยแค่ล้างหน้าเกม bet สองร้อยเท่านั้นเองนะ ไปหาช่องทางการเล่นได้เลยนะคะ ดี อาร์ จี แปดแปดแปดเหมยแปะไว้ให้แล้วนะคะใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เอาดิมาเออกัปตันมาสองนะเพื่อนๆมาจ้า โหไหลเป็นน้ำเลยนะ โอ้โหมาอีกเออเอาไปดิ มาอย่างต่อเนื่องนะวายเขาต่อเนื่องจริงๆเพื่อนๆ เออ ระเบิดระเบ้อไปอ่ะ ไปจ้ะ โอ้โหวายมาอีกแล้วเอออ่ะเอาไปก่อนนะดอกแรกหมื่นสองจ้า โอ้บวกแล้วบวกอีกอ่ะ โอ้โหวายขึ้นบ้าไปเลยนะเวลานี้ ไปหาเล่นกันได้นะคะของค่าย พี จี นะจ๊ะ โอ้โหวายออกแบบต่อเนื่องจริงๆอ่ะยอมยอมเลย อ่ะมาสะสมกันต่อนะคะเหลืออีกสามหมุนค่ะพี่พี่ เฮ้ยจ่ายหน่อยหมุนสุดท้ายแล้วนะ เออ เอามา โอ้โหวายก็แบบ โผล่มาอีกแล้วนะ เอาไปดิ อ่ะ scatter รอบสองนะคะลงมาอ่ะไปอีกสองหมื่นนะเออไม่ต้องเล่นไม่ต้องหมุนกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาไงอะ อ่ะขอหมุนทิ้งท้ายหน่อยแล้วกัน ทิ้งท้ายสิบหมุนเท่านั้นนะคะเพราะเราก็กำไรกันไปแล้วนะจ๊ะ กำไรก็ห้าหมื่นแล้วอะ บวกบวกโอ้โห scatter อีกสักทีสิ ขออีกสักทีดิ อือหือ ไม่เป็นไรนะคะ ไปกันจ้ะ อีกแค่สี่หมุนนะคะเพื่อนๆ เออ แตกกระจุยกระจายกันมาแล้ว ไปจ้ะ โอ้โหเฉียดอีกแล้วนะโหสงสัยเวลานี้ scatter เขาจะลงเป็นบ้าเป็นบอไปเลยนะพี่ๆอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็กำไรกันไปจุกๆแล้วนะจ๊ะไปหาเล่นกันได้นะคะลิงก์ทางเข้าเหมยแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะจ๊ะ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด เท่านั้นนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเหมยลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเพื่อนๆคนไหนอยากให้เหมยลี่นะคะเล่นเกมไหนค่ายไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้จ้าที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อไม่ให้พลาดชม อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้เหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ